สวัสดียามเย็นครับ แถวชนบทสุรินทร์นะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ฝนตกเนาะเพิ่ง ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะ ตกหนักมากเพื่อนๆเมื่อกี้ แต่ตกไม่นานเนาะก็หยุดไปก็ยังดีที่หยุดให้เราเดินได้ ได้เดินชมวิวรอบๆหมู่บ้านตรงนี้ก่อน โอ้ มาจากซื้อกับข้าวแล้วบอ
เนี่ยไม่ได้ซื้อวันนี้ซื้อทำไมเยอะแยะเลยของอืม
อ๋อซื้อเก็บไว้แล้ว มีแล้ว อ๋อ ทำกับข้าว โอ้กินหัวหมูหรือบ่ โอ้หัวอะไรมีหมด อ๋อ น้ำขังเพื่อนตามถนนนี่ระบายไม่ทันเนาะนี่ ในหมู่บ้าน อยู่แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เราเนาะ โอ้เพื่อนๆไปไหนหมด <laughs> ไม่มีรถวิ่งหรอกเพื่อนนี่เด็กๆก็ขี่รถเล่นตามถนนตรงนี้ได้อยู่ใกล้ทุ่งนาเลย มีหอยมีปูมีปลาขึ้นมาตามถนน <laughs> น้ำจะไหลตามถนนเพราะว่าระบายไม่ทัน ฝนตกทุกวันเกิน น้ำจะไหลนิดๆเนาะไม่ได้ไหลแรงอยู่กับขอบถนน ตอนฝนตกใหม่ๆน้ำน่าจะเต็มนี้อยู่ ตอนนี้เริ่มลดลง น้ำก็ไหลไปเรื่อยๆวนถนนเนาะนี่ จะมีหอยเดินตามถนนแบบนี้แหละ มีปูมีหอย ขึ้นมาจากทุ่งนาเนาะ ไม่ต้องไปจับไกลต้องปูอยู่แถวนี้บนถนนหอยก็มีหอยเชอรี่หอยอะไรก็มี อยู่ตามถนนนี่แหละ เดินจับบนถนนนี่แหละ <laughs> ง่ายดีเนาะ หากินง่ายๆหมู่บ้านใกล้ทุ่งนาเนาะ ก็จะสะดวกเรื่องการหาปูหาหอย หาเขียด <laughs> ข้าวสูงมากเลย ข้าวสูงสูงเนาะ อยู่ริมทางใกล้หมู่บ้าน โอ้น่าจะล้มบ้างแล้วเนาะบางส่วนตรงกลางเนาะ สูงเกินเนาะ ยังไม่ออกรวงเลยนี่ล้มแล้วเนาะฝั่งนู้นมองไปเห็น กลางกลางนิดหนึ่ง ข้างๆไม่ได้ล้มมองไม่เห็น <laughs> สูงมากเลยอุ้ย เสียงปลา โอ้ปลาเยอะเพื่อน มีคนตกเบ็ดหรือเปล่าเนาะทำไมปลาเยอะจังโอ้หนูน้ำ ได้ดูข้างล่างมีน้ำด้วย ได้ยินเสียงปลาอยู่ อืม น้ำก็สูงเพื่อนไม่ใช่น้ำก็สูง ข้าวก็สูง โอ้ว่าน้ำก็สูงว่างั้น น้ำสูงท่วมหัวแล้วข้าวนี่ <laughs> ข้าวสูงท่วมหัว ก็ไปพะเยามา อีกคนไม่ได้มา ย้ายแล้วย้ายแล้ว อืม โอ้มีผักบุ้งขึ้นอยู่ตรงนู้น เก็บผักธรรมชาติเนาะหนู ตามทุ่งนาเพื่อนมีผักอยู่ ตรงที่ว่างๆตรงนี้เนาะข้าวไม่ขึ้น โอ้บรรยากาศดีเนาะบรรยากาศทุ่งนาเพื่อน ไม่มีสารเคมีเนาะตรงนี้อยู่ใกล้หมู่บ้าน โอ้อากาศดี ตรงที่แหว่งๆตรงนี้ก็มีน้ำขัง มองแล้วสวย อืม ข้าวสูงสูงแต่ก่อนมองเห็นแต่หญ้าทุกวันนี้เห็นแต่ข้าวแล้วข้าวตั้งท้องแล้ว เริ่มจะออกรวงเดือนหน้านี่ข้าวหอมมะลิ เบา นี่ ใบเขาจะแหลมเพื่อนแหลมแบบนี้ถ้าข้าวตั้งท้องแล้วใบเขาจะแหลมแบบนี้นี่ ใบจะแหลมแหลมแบบนี้ เดือนหน้าก็ออกรวงแล้วนี่ ใบจะแหลมสวยมากปลายใบข้าวนี่เวลาเขาใกล้จะออกรวงเนาะ โอ้โหมีออกรวงบ้างแล้วหนุ่ม เห็นรวงหนึ่ง <laughs> สวยมากเลย ใบเรียวแหลมเพื่อนถ้าเขาใกล้จะออกรวงเป็นแบบนี้แหละ นี่ ใบเขาจะตั้งตรงแล้วก็เรียวแหลมขึ้น ชี้ขึ้นไปข้างบน แสดงว่าข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วใกล้จะออกรวงแล้ว นี่ ตอนใหม่ๆเขาก็เวลาใส่ปุ๋ยตอนหว่านใหม่ๆข้าวเขาใบเขาก็จะ งองอใบสวยเนาะ เวลาข้าวใกล้จะออกรวง ใส่ปุ๋ยไปข้าวเขาจะมันก็จะตั้งตรงแบบนี้ใบเขาจะแหลมแบบนี้ชี้ไปข้างบนแบบนี้เนาะ ตลอดเพื่อน เพราะว่าถึงเวลาจะออกรวงแล้ว ใกล้จะปลายฝนแล้ว อันนี้ก็ ใกล้จะตุลาแล้ว เริ่มระบายน้ำออกแล้วเพราะน้ำเยอะเกินเนาะฝนตกทุกวัน ข้าวหอมมะลิเนาะสวยสวย โอ้เสียงปลากระโดดเพื่อนๆถ้าพฤศจิกานี่โอ้โห ปลายปลายตุลานี่ปลากระโดดเต็มเลย ปลาน่าจะกระโดดเต็มนี่แหละ บนคันนาเนาะ อืม ปลาเยอะมาก ตรงนี้เป็นสวนหญ้า ชาวบ้านเป็นหญ้าธรรมชาติไม่ได้ปลูก ตัดให้ควายกินทุกวันเรื่อยๆนี่ ติดกับถนนเลย เป็นหญ้าขึ้นเองธรรมชาติแค่หว่านปุ๋ย นิดๆหน่อยๆ โดนน้ำฝนเขาก็จะยาวเองเนาะ อาศัยน้ำฝนไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องปลูก ก็จะตัดให้กินเนาะถ้าให้กินตอนมามาเอามาปล่อยให้กินเขาก็จะกินไม่หมด เขาจะกินตรงนั้นนิดหนึ่งตรงนี้นิดหนึ่ง แต่ถ้าตัดให้กินเขาก็จะกินหมด เจ้าของก็เลยตัดให้กิน บ้านใกล้ทุ่งนาทุ่งนาใกล้บ้าน คอกวัวอยู่ทางนู้นเพื่อน มองไปเห็นสังกะสีหลังคาคอกวัว มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะนี่ เห็นหรือเปล่าเพื่อนชัดหรือเปล่าเนาะนี่ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง โอ้ <laughs> ดูดำๆนิดนึงภาพ ชัดหรือเปล่าเพื่อนหรือมืดเปล่าเนาะนี่ ชัดไม่ชัดก็บอกเด้อ โอ้รถเก๋งมาจากไหนเนาะ เดี๋ยวหลบก่อน ไม่มีมาคันหนึ่ง <laughs> โอ้ ไม่เคยมีรถวิ่งเนาะปกติ สัญญาณไม่มีเนาะ สัญญาณไม่ค่อยมีเด้อเพื่อนขออภัยเนาะ วันช่วงนี้ฟ้าครึ้มบ่อย ตั้งขาตั้งตั้งขาตั้งกล้องตรงนี้ก่อน มองไม่ค่อยเห็น เปิดแสงแล้วนี่ทำไมเป็นแบบนี้เนาะ ขอบคุณทั้งห้าเลิฟขอบคุณทั้งห้าไลค์ ขอบคุณสองท่าน แดดออกแดดออกเข้า <laughs> โอ้ ฝนจะตกฝนจะไม่ตก ตกตกหยุดหยุดเนาะ ดูเมฆเพื่อนเมฆดำมาก แดดออกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ฟ้าครึ้มเลยมองไปมืดมืด อืม ทุ่งนาริมทางเนาะ ข้าวสวยมากเพื่อนๆปั่นจักรยานชมวิวได้ตรงนี้ตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะอากาศไม่ร้อน เส้นทางไปทุ่งนา ข้าวกำลังสวย ได้ยินเสียงน้ำไหลแสดงว่าปล่อยน้ำทิ้งแล้ว มีตรงที่สวยและที่ไม่สวยตรงที่มีหญ้าเยอะก็มีทางนี้ก็มีหญ้าเยอะ ไหนเนาะภาพอยู่ไหนเนาะมองไม่เห็นเลย เสียงน้ำไหลแสดงว่าปล่อยน้ำทิ้งเพื่อน มองหน้าจอไม่เห็นแล้วตอนนี้แดดแรงแล้วเนาะ ไหนเนาะทำไมมองหน้าจอไม่เห็นเนาะขอบคุณทั้งยี่สิบท่านเด้อ น้ำเต็มคันนาเลยล้นคันนาเลย เดี๋ยวหลบแดดตรงนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณหกเลิฟขอบคุณหกไลค์เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ วันนี้อยู่แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เดินเพื่อนวันที่ ยี่สิบ กันยายนเนาะสองพันห้าร้อยสิบแปดอยู่กับช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ หมู่บ้านในชนบทเนาะทุ่งนาในชนบทของจังหวัดสุรินทร์เป็นทุ่งข้าวหอมมะลิ นาปีเนาะ สี่โมงกว่าแล้วตอนนี้เนาะ สี่โมงยี่สิบสี่นาที วันนี้เป็นวันศาสตร์ คนแถวนี้เขาเรียกวันศาสตร์ใหญ่เนาะ ขอบคุณทั้งเจ็ดเลิฟเนาะขอบคุณทั้งเจ็ดไลค์ โอ้ ใบข้าวพลิ้วไหวตามสายลม หวั่นไหวตามสายลมเนาะ หวั่นไหว <laughs> คนก็หวั่นไหว ใบข้าวก็หวั่นไหว ชมใบข้าวหวั่นไหวตามสายลมเนาะฝากถึงคนไกลบ้านเนาะ เผื่อนึกถึงจังหวัดสุรินทร์เราเผื่อนึกถึงอีสานบ้านเรา อยากกลับบ้าน มาเยี่ยมบ้านบ้างนิดๆหน่อยๆ <laughs> ทำแต่งานไม่ได้กลับบ้านเลย กลับบ้านมานิดๆหน่อยๆก็ไม่ค่อยได้มาทุ่งนาเนาะ มาช่วงปีใหม่แล้วไม่มีข้าวแล้วในทุ่งนาไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ มาเดือนเมษาก็วันหยุดก็ไม่มีข้าวในทุ่งนาให้ดู มาพฤศจิกาก็ไม่ได้มาเนาะไม่ใช่วันหยุด มาปีใหม่มาเดือนมกราข้าวก็หมดแล้วในทุ่งนาเกี่ยวเสร็จหมดแล้วเหลือแต่เฝ้าตอข้าว เพื่อเพื่อนๆอยู่ไกลเนาะอยากเห็นก็แวะมาชมได้ ทางช่องวิถีคนสุรินทร์เราเพื่อนกด กระดิ่งเนาะ กดติดตามเพื่อ เพื่อนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจากช่องของวิถีคนจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มาช่วงหน้าฝนเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นไม่ได้มาช่วงหน้าหนาวเพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็น ข้าวในทุ่งนาเนาะ บางทีเพื่อนๆอาจจะนึกถึงสมัยก่อน เคยเดินตามทุ่งนาตอนช่วงหน้าฝน เคยหาปูหาปลา ช่วงหน้าฝน แต่ทุกวันนี้ไปทำงานไกลบ้านแล้ว เวลามาก็ได้มาแต่ช่วงเทศกาล ไม่ได้มาช่วงหน้าฝน เพื่อนึกถึงบรรยากาศเดิมๆเนาะ เคยเดินในทุ่งนาตามคันนาเวลาฝนตก เวลาตอนค่ำ เวลาใส่เบ็ดตามคันนา เหมือนสมัยก่อนแถวอีสาน เพื่อนๆเห็นภาพก็นึกถึงบรรยากาศดีๆ ตอนอยู่บ้านนอกเราสมัยก่อน นึกถึงอดีตเนาะ ที่เคยอยู่ นึกถึงภาพเดิมๆที่เคยอุดมสมบูรณ์ เคยมีปลา มีกบ มีเขียดเต็มทุ่งนา ตอนนี้ไปอยู่ตามเมืองใหญ่ มีแต่ตลาดนัด <laughs> มีแต่ตลาดคลองถม มีแต่ ห้างใหญ่ๆ ไม่ได้เห็นทุ่งนา เห็นแต่ร้านอาหารใหญ่ๆ เห็นแต่ที่ค้าขาย แต่ไม่ได้เห็นบรรยากาศ แบบเดิมๆเนาะที่เคยเห็นตอนสมัยยังอยู่บ้านนอกเรา เพื่อนๆก็แวะมาชมได้เนาะ ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็ พยายามนำบรรยากาศแบบนี้มาให้ชมเรื่อยๆเนาะ ภาพแห่งความอบอุ่นเนาะเพื่อนสมัยก่อนเธออยู่บ้านถึงจะมีความ สุขบ้างมีความลำบากบ้าง แต่ก็เป็นชีวิตที่มีรสชาติสมัยก่อนนี่ อยู่กับความยากจนความยากลำบากนี่อยู่แบบท้าทายนิดนึง อยู่บ้านนอกเราอะแต่ก็พอได้กินเนาะ หาผักหาปลาได้กิน แต่ในเมืองใหญ่นี่หาไม่ได้ต้องทำงานอย่างเดียว ถึงจะมีเงินซื้อ อะไรกินเนาะ แถวบ้านเรานี่เดินเก็บผักตามริมทางก็ได้ริมห้วยริมทาง แต่มันก็ไม่มีเงินใช้เหมือนตอนทำงานเนาะ บางคนนี่ไปนานแล้วก็ไม่มีที่อยู่เนาะที่บ้านเนาะ ก็อาจจะคิดถึงบ้านเหมือนเดิมเนาะ ก็อยากมาอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่อยู่ไกลบ้านเนาะ ที่ไปทำงานในเมืองใหญ่ๆ ภาพบรรยากาศที่คนเดินไม่ได้พูดกันเนาะเดินตามถนนคนเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ไม่ได้คุยกันเพราะว่าไม่รู้จักกัน คนเยอะก็จริงอยู่แต่ไม่ได้รู้จักกันเนาะแต่บ้านเราคนน้อย เห็นใครก็คุยกันหมด เห็นชาวบ้านที่เดินไปเดินมาก็รู้จักกันหมดถึงจะไม่มีคนเยอะเนาะเหมือนในตัวเมืองใหญ่ๆ แต่ก็ได้คุยกันได้พูดได้พบปะกันเห็นหนึ่งคนเดินผ่านก็คุยกันแถวบ้านเรานี่ ไม่เหมือนตามเมืองใหญ่เพื่อนๆต่างคนต่างเร่งรีบต่างเดินไปไม่รู้ไปไหน <laughs> ขอบคุณพี่วินัย บุตรเสนเนาะบุตรแสนเนาะ แวะมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณพี่วินัยบุตรแสน ที่ให้กำลังใจช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ ผมไม่รู้จะไปไหนเพื่อนฝนตกตลอดเลยนี่ผมฝนฝนหยุดตกผมเดินออกมาตรงนี้เนาะ เดินออกมาจากบ้านมาอยู่ตรงนี้ นั่งใต้ร่มไม้พอฝนหยุดตกปั๊บแดดออกทันทีเพื่อนแดดออก แดดแรงมากเลย ไม่รู้จะเดินไปตรงไหนตรงนี้มีต้นสะเดาอยู่ มีต้นข่อยต้นสะเดาต้นอะไรอีก ไม่รู้จักชื่อ <laughs> มันเหมือนเป็นจอมปลวกสมัยก่อนนี่ ยังมีอยู่แถวนี้ ยังเป็นร่มเงาให้กับวัวกับควายได้เวลาหน้าแล้ง เราปล่อยมาเขาหลบแดดตรงนี้ ตามทุ่งนาเนาะ แต่บางนาบางแปลงเขาไถออกหมดแล้วไม่มีต้นไม้ก็มี แต่นี้ยังมีต้นไม้เยอะอยู่พอให้วัวได้หลบแดดบ้างให้คนได้หลบแดดบ้าง วันนี้ฝนจะตกกลางคืนอีกหรือเปล่าเนาะทำไมเมฆหนาจัง วันศาสตร์ด้วยเป็นวันศาสตร์น่าจะตกอยู่เนาะ ดูเมฆก่อนเพื่อน เมฆประมาณนี้น่าจะตกอยู่ถ้าฝนจะตกเมฆยังไงก็ตกเพื่อน <laughs> เมฆดำเมฆไม่ดำก็ตกถ้ามันจะตก <laughs> แอบตก ทุกวันนี้ตกไม่ค่อยจะทั่วฟ้าหรอกเนาะ ตกเป็นหย่อมๆ แต่ตกหนักมากเลยเพื่อนถ้าตกนะ แต่ตกไม่นานหรอกเพื่อนตกแป๊บเดียว แต่ตกหนักเลยเนาะ เหมือนกับเทน้ำมาเลย <laughs> แต่พอขี่รถผ่านหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งไปไม่มีฝน <laughs> ฝนแล้วหนีได้หนีรอดอยู่ฝนแบบนี้ <laughs> เมื่อวานเข้าเมืองฝนตกพอออกมานอกเมืองฝนไม่ตก ถ้านั่งรอให้ฝนหยุดตกในเมืองต้องใส่มืดก่อน <laughs> ขี่ฝ่าสายฝนออกมาผ่าน ผ่านแค่ตัวเมืองนิดเดียว หายเลยฝนไม่มีเลยข้างนอก <laughs> เราก็นึกว่าฝนตกทั้งทุกหมู่บ้านที่ไหนไม่ใช่เนาะตกแต่ในเมืองวันนั้น อ๋อ วันนี้ตกหมู่บ้านเราตกอยู่ แต่หมู่บ้านอื่นขี่ไปไม่ตกเนาะ ตกนิดเดียว ตกตรงนั้นนิดหนึ่งตรงนี้นิดหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การ รับชมเนาะไม่ว่าจะเป็นชมคลิปหรือโฆษณาก็ไม่ข้ามโฆษณาเด้อเพื่อนเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปครับ บ๊ายบายทุกท่านครับโชคดีครับ